ทุกคนสวัสดีนะจากช่องคารุเนาะก็เล่นเกม Total Party Kill เนาะโอเคก็มันเกิดเรื่องเยอะเกิดเรื่องนิดหน่อยเนาะที่ผ่านไป2วันก็ <coughs> ไอตัวโปรแกรมอัดมันมีปัญหาผมเลยเปลี่ยนโปรแกรมอัดใหม่เนาะแต่แล้วนั้น โอเคก็ผมเคยเล่นไปแล้วเนาะนิดหน่อยนิดหน่อย ก็เดี๋ยวจะมาทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะ มา เดี๋ยวดูก่อน เกมนี้เป็นแนวผ่านด่านไปเรื่อยๆดูการฆ่าเพื่อนร่วมทีมเนาะแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆเนาะทุกคน ราวๆนี้ โอเค อ่ะ แล้วเปลี่ยนตัว อย่างนี้เรื่อยๆเนาะราวนี้เป็นเกมแนวนี้แหละ ตัวระดาบสามารถตีแล้วก็ตีกระเด็นได้เนาะ กระเด็น นักเวทตีแล้วแช่แข็งทำให้ศพใหญ่ขึ้นศพใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำให้เราสามารถเหยียบตรงพวกหนามพวกนี้ได้เนาะ นักธนูยิงแล้วสามารถติดกำแพงหรืออะไรได้เนาะ ราวๆนี้เนาะ โอเคมาไหนอันนี้แป๊บนะ อย่างแรกเอาอัศวินมาขึ้นข้างบนตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นนักธนูยิงแปะแล้วก็นักธนูยืนตรงนี้เปลี่ยนนักเวทยิงแช่แข็ง โอเค easy ผ่าน ง่ายๆสบายช่วงแรกก็ง่ายๆอย่างนี้แหละโอเคอันนี้อันนี้เป็น ยืนตรงนี้ อันนี้ยืนตรงนี้ เปลี่ยนอัศวิน ฟาด ฟาด ง่ายๆสบาย สบายมากสบายสบายมากเนาะ อันนี้นักธนูเนาะ อ้าว โอเค easy ง่ายไป ต่อไปอันนี้นักเวทยิงยิงอ่ะ ช่างเถอะ ยิง โอเค easy สบาย ก็ผ่านแล้วแหละเนาะก็เลยนี้ แช่แข็งแล้วก็เปลี่ยนนักธนูยิงไหลไปเรื่อย อีกครับผ่านเรียบร้อย ต่อไป10ก็อันนี้นักธนูยิงแล้วเปลี่ยนนักดาบฟาดลงมาตีไป โอเคมา ก็อันนี้หมดฝึกฝนเนาะ ง่ายๆไปมันแค่หมดฝึกฝนอ่ะ อันนี้เดี๋ยวนักธนูลงมาตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ โป้ง นักเวทยิงแช่แข็งทำให้เราสามารถเหยียบบนหนามได้ แล้วกระโดดมาทับตรงนี้โอเคแล้วก็ โอเคไม่ต้องฆ่าเนาะมันเหยียบบนหัวได้แล้ว โอเคอันนี้ ต้องฆ่าอันนี้เนาะโอเค นั่งเป็นนักธนู ตรงนี้แล้วก็นักเวทตรงนี้เนาะนักธนูยิง ผิดยิงโอเค ปงปงปึ๊บผ่าน ง่ายๆใช่ไหม โอเค13ละฮะด่านนี้อันนี้ด่านที่ติดค้างไว้ก่อนหน้านี้รอบที่แล้วเนาะ ก็ไปนะ ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้ ต้องหาคนมาเนาะตรงนั้นหนึ่งตัวหนึ่งคน เดี๋ยวนะไอ้ตรงนี้ทำอะไรได้ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะเอาอัศวินแล้วกันน่าจะไม่ได้ใช้ มายืนตรงนี้แล้วก็เป็นนักธนู ยิงไอ้ตรงนู้นเนาะ อึ๊บไม่ถึงนักเวทมา อึ๊บไม่ถึง ไม่ถึงเว้ย นึกออกแล้ว นักเวทมาตรงนี้ นักธนูนักเวทตรงนี้ เป็นนักธนูยิงโอเค ผ่าน ง่ายไป เนาะเนาะเนาะ ฟรีเนาะเหลือ6ด่านมา อันนี้ต้องเป็น กันนะนักธนูโอเคนั่นก็อัศวิน มาตายอย่างนี้มาแล้วก็เปลี่ยนนักเวทยิงแช่แข็งยิงแช่แข็ง เอาคนนะ แล้วก็เปลี่ยนนักเวท โอเคไปยืนข้างบน นักธนูยิงนักธนูยิง easy ต่อไปน่าจะต้องเป็นนักธนู นักธนูนะ อ่ะโอเคนึกออกแล้วนะ อัศวินต้องเก็บอัศวินไว้ไม่ใช้นักเวทตีนู่นอันนี้มาตรงนี้อันนี้ตรงนี้แล้วก็เป็นอัศวิน โอเค ผ่าน ต่อไป16ฮะ งั้นก็ใช้อัศวินแล้วกันนะอัศวิน นะแล้วก็เป็นอันนี้ใช่ หรือว่านะ หรือว่า แบบนะโอเค อย่างนี้ โอเค โอเคแปลว่าน้ำแข็งจะสูงกว่า ไอตัวที่เป็นตัวละครที่เสมอเนาะโอเคพอจะได้อยู่อันนี้ ยิง นักดาบ ฟาด แล้วก็น้ำแข็ง โอเค ผ่าน สบาย สบาย ฮะ โอเคเลือกแล้วทุกคน อย่างแรกอัศวินไปยืนข้างบนนี้ ยืนบนนี้ยืนบนนี้นักธนู ยิงไปฝั่งนู้นปึ้งแล้วก็เป็นนักเวท แช่แข็ง ป้องแล้วต่อไปนักเวทลงมาตรงนี้นักธนูยิง โอเคสบาย โอเค โอ้ยากอยู่ตะกี้ยากอยู่นะโอเคก็ฮะเป็นหมกที่ก็ไม่รู้ว่าจะเราตอนไหนเนาะเดี๋ยวออก โอเคก็ จบไปแล้วครับ ด่านที่20เนาะ ก็เดี๋ยวน่าจะ part ละด่านเนาะ ก็จะอีกทั้งหมดกี่ part 1 1 2 3 4อีก4 part เนาะเกมนี้ก็จบ ไม่รู้ว่าจะมีด่านเสริมหรือเปล่าแต่ก็เดี๋ยวดูก่อนเนาะโอเคก็คราวนี้ก็เกมใหม่ก็น่าจะราวนี้เนาะทุกคนก็อย่าลืมนะสำหรับนี้ก็จะใหม่บ๊ายบายสำหรับบัวคายก็ไม่ได้สุ่มกาชาเนาะไม่ใช่ตัวที่อยากต้องการเนาะ ก็รอต่อไปโอเคก็บายนะทุกคนเจอกัน part หน้าไม่รู้เป็นเกมอะไรก็เจอกัน